พาเพลินอีกแล้ว ไก่ตั้งแต่เช้า วันนี้อยู่ที่ไหน
ที่วัดหลวงพ่อกล้วยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้วัดหลวงพ่อกล้วยเหรอ
ใช่ วัดอะไรนะ
โอเค วัดหลวงพ่อกล้วย ก็ได้ เป็นเหมือนอุทยาน แล้วก็บวกกับสถานที่ วัดดีกว่า ประมาณนี้ มีทั้งแมว เมื่อกี้เดินผ่านบ่อจระเข้มา จระเข้บ้านเราก็มี อะไรอีกล่ะ ปลามังกร ปลาจระเข้ อันนี้ก็เป็นน้องกระต่ายน้อย ฟาร์ม น่ารักน่ารัก ตอนนี้ก็สุงสิงกับแมวตัวหนึ่งอยู่ <laughs> โอเค ได้ไหว้พระแล้ว เดินไปเดินมาก็มันจะเป็นเหมือนแบบนี้ มีป้ายนกยูง นกอะไรอย่างนี้ดีกว่า โอเค สวัสดีปีใหม่ อีกครั้งละกันนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ ขอให้ปีใหม่นี้ปีหกสี่เจริญเจริญ มาพร้อมกับสิ่งดีๆ ไม่ใช่โควิดเด้อ อันนี้บอกอะไรนี่ อ๋อ บ่อเต่า ฮะ เต่าอะไร เต่า ก็เต่า ไม่เต่าอะไรก็เต่า อืม เต่าน้อยน่ารัก
กระต่ายข้างๆเต่าเลย
อ๋อ กระต่ายกับเต่าว่างั้นเถอะ
แต่กับแต่ดอก
กระต่ายกับเต่า อันนั้นก็ฟาร์มกระต่าย อันนี้ก็ อันนี้ก็เต่า
มีน้ำ
โอ้ย อันนี้ก็ อันนี้หนึ่งกระต่ายวิ่งไปวิ่งมา มีไก่ด้วย ไก่ออกรั้วมาได้ยังไง
ไก่ป่า อ๋อพี่กับ
ก็กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็แวะลมชมวิวกันนิดหน่อย
แวะทาง
<laughs> แวะทางแวะทาง โอเค อ่ะเดินเดินเดินไปต่อไป นี่มีน้ำตกด้วย โอ้เขายังไม่ทาสีด้วย เราไปไหว้พระ จะเป็นเส้นทางแต่ละเส้นทางระหว่างอุทยานบวกกับวัด มันเป็นวัดอุทยานประมาณนี้ โอเค ตรงนี้อยู่
อุทยาน
อยู่จังหวัดอะไร
ตัวเอง
อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
มาไม่ไกลไม่ไกลแลดูวิว
ไม่ไกลไม่ไกล เพราะเราอยู่ใกล้ๆขอนแก่นอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ตอนนี้ก็ปีใหม่หนึ่งมกรา
เออ หนึ่งมกราปีใหม่
เราดู
สองห้าหกสี่
สถาปัตย์ที่เขาทำดีกว่า สนใจเรื่องนี้จะภูมิใจกับ ไม่เคยเห็นประมาณนี้
ดูเด็กขี่ช้าง
เด็กขี่ช้าง เด็กช้างได้ดอกบัวด้วย เจ้าแม่กวนอิมตัวนี้
แล้วแม่กวนอิม
โอ้ โอเคค่ะ มาไหว้พระกันดีกว่า
ดู พุงยังมุม
ดูสถานเขาเรียกว่าโบสถ์หรืออะไร มัสถาน เยอะแยะมากมายเลย
นี่
อืม โอเค ประมาณนี้ สวยๆ งามๆ
วันนี้หนึ่งมกราปีใหม่ก็เลยมา
หนึ่งมกราปีใหม่มาทำบุญ
ทำบุญ
เจริญเจริญใช่ไหม เออ
เดี๋ยวต่อไปเราจะบอกว่าเป็นวัด รถช้างเอราวัณที่ที่ที่อุ่น
เออไหว้พระก่อนดีกว่า มันก็จะมีวัดเขาเรียกพระอะไร อ่าเดินไปค่ะ แล้วมีเซียมซีตรงนี้ด้วยใครอยากมีเซียมซีก็เซียมซีได้ประมาณนี้ เลยเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดส่งน้ำละกัน ไม่ใช่ละกันดิมันเป็นจุดส่งน้ำของพระบรมบรมสารีบุกธาตุนั่นเองแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นทางไหว้พระแล้วมีเซียมซีด้วยเมื่อกี้จะไปเซียมซีมา ตอนนี้
ช้าง
โอ้ไปยกช้างเหรอ
ยกช้าง
โอเค
ใช้นิ้วเดียว
นิ้วเดียวด้วย <laughs> โอเคค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ที่ถ่ายรูปก็เยอะแยะนะคะ เป็นน้ำตก พระแม่ กวนอิมว่างั้น โอเค
จะเป็นวัดบวกอุทยาน ก็เหมือนวัดก็เป็นวัด ธรรมวัดป่าธรรมอุทยาน อุทยานนี่คือเหมือนแบบเป็น อุทยานสัตว์ประมาณนี้ก็มีไก่มีอะไรมากมาย พระตาม ไก่มีเต่ามี จระเข้มี อันนี้เป็นแผนที่ แผนที่ เป็นอุทยานของพระเจดีย์ต่างๆก็ว่านั้น ชอบนะที่นี่เหมือนเอาอุทยานสัตว์มาบวกกับเขาเรียกอะไรวัดเนาะใช่ไหมหนู เออ
มีพวกสัตว์ให้เราดูแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
มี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 พวกสัตว์ ได้ทำบุญด้วยเออก็เป็นปีแรก
สร้างใหม่
วันที่หนึ่งเป็นปีแรกอ๋อนี่ อันนี้คือ อันนี้คือเพิ่งสร้างเหรอ เรากำลังก่อสร้างอยู่ว่างั้น นี่นะคะพระธาตุเจดีย์ พระธาตุเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนแรกเห็นรูปภาพนึกว่าสร้างเสร็จแล้ว โอเค นี่เนี่ยพระเจ้าพระแม่ธรณีก็มีอยู่นี่ตรงข้างหน้า นี่อันนี้ก็พระแม่กวนอิมใหญ่นะคะ จะเป็นแบบสถานอุทยานสถานปั้นต่างๆมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่ต่างๆแล้วก็เหมือนรวมทั้งหมดนั่นแหละไหมพระโพธิสัตว์พระกุมารพระ พระมันเป็น ถือว่าเป็นอุทยานนะบวกกับสัตว์ด้วยอุทยานสัตว์ของพระต่างๆได้กราบไหว้แล้วก็ได้ชมสัตว์ด้วยนะคะโอเคค่ะวันปีใหม่เออวันปีใหม่ ดูอะไร อันนี้ก็พระแม่ธรณีนะ ก็ไหว้ได้ค่ะ มีการให้ลงไปดูด้วยลงไปดูอะไร ระเบียงธรรม อ๋ออะค่ะไกด์พาไปดูระเบียงธรรม อ๋อเป็นน้ำนะเนี่ยไปดูระเบียงธรรมกัน วันวันที่หนึ่งปีแรกของปีควรเข้าวัดนะคะไม่ใช่ไปเที่ยว <laughs> ได้โอ้ได้ได้ feel นะ ได้ feel ศรัทธาเลย
ใหญ่มากเลย หนุนระเบียงธรรมหนุนอู้มีรูปรูปวาด ของพระ พระพุทธเจ้าประมาณนี้ มีระเบียงธรรม อันนี้คืออะไรคะหนังสือ
ตู้หนังสือ
เป็นตู้หนังสือ
เรื่องทำ
ก็มานั่งมานั่งได้ค่ะมานั่งสงบจิตสงบใจอกหักก็ได้
ดู โอ้ย
นี่อันนี้ก็เป็นที่ พระจะสร้างกัน โอเคโอเค สวยมากค่ะ มีปลาไหม มีมีปลาด้วย ไม่มีอะไรให้มันกิน อ๋อ มีขนมปังด้วย ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจมน้ำโอเค โทรศัพท์จะจมน้ำประดิษฐานพระเจดีย์อยู่จังหวัดขอนแก่น ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกรามาทำบุญมา มาทำบุญมา มาไหว้พระ ดีกว่า โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ชมคร่าวๆไปก่อน อยากมาก็มาวัด วัดป่า ชื่ออะไรนะอ้วน <laughs> วัดป่าธรรมอุทยานก็มาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้วันปีใหม่ขอให้โชคดีทุกคน และเริ่มต้นใหม่กับสิ่งต่างๆ หรือใครมีสิ่งอะไรที่ดี ที่ดีอยู่แล้ว ผู้ดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครที่ล้มเหลวก็ปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ นี่เป็นคำอวยพรวันปีใหม่ของอุ๋มนะคะ ถ้าชอบไปเที่ยวไปไหว้พระรับปีใหม่ด้วยละกันเนาะ โอเคเนาะ บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแล้วขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ผ่านมาในปีปีก่อน และปีใหม่จะเริ่มต้นใหม่ทุกๆอย่างเลย รู้สึกมันจะแย่ แต่เขาว่าปีนี้ปีของอุ๋มจะเฮงมากเลย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจ